กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมผู้อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและอยู่เมืองนอกเนาะ มื้อนี้เฮืองกะกำลังสิกลับบ้านพี่น้องเอ้ย แต่มาผัดบ่เห็นบ่ไก่ครับรถก็บ่เห็นเพิ่นเมื่อแล้วบ่หรือว่าแนวใดยังบ่ฮู้ซ้ำ อัน เฮืองก็ได้ของพี่น้องเอ้ยมาฝากน้องจินดาแล้วก็พ่อพามแล้วก็
โอ้ยแม่
อันตาพามพี่น้องเอ้ยแล้วก็อันให้อีพ่อ ได้ของมาฝากพี่น้องหลายอย่างอยู่เด้อ อันมาผาบ่เห็นเพิ่นพี่น้องจักเพิ่นไปใช่เลยพี่น้องเอ้ย หรือว่าเพิ่นเมื่อพ่อไก่ไปใส่ลูก
เมื่อบาทตะนอง
ฮะ
นะโม
พ่อไก่เมื่อบ้านนะโมงอ้าว แม่นอีหลีติ
แม่
โอ้ย อะไร พ่อไก่เมื่อแต่โดนละ
โดนแล้ว
โอ้ยมาหาพ่อบ่เห็นอีหลีแล้วกี่ตัวเดี๋ยวนี้นะ แน่พ่อไก่เมื่ออีหลี โอ้ยแม่พัดขึ้นมาบ่ทันซ้ำบัดนี้นะ ตายแล้วพ่อไก่เมื่อปะเลย
อีแม่เมื่อนี่หายเอามาบาดน้ำโมงน้ำยุ
ฮะ
เอาอยากเมื่อบาดน้ำโมง
สิเมื่อบ้านนะมงเออเยี่ยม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 เมื่อก็เมื่อเอ้ย
เขาไปน้ำ
ไอโอมก็สิเมื่อ โอ้
ถ้าก็อาบน้ำแหละ
อาบน้ำแล้วน้องแบงอาบน้ำแล้ว
แล้ว
โอ้เจ้าพ่อหล่อแท้ๆลูกชายตัวนะ ไออองไอโอมก็อาบน้ำแล้ว โอ้อาสบายดีป้าลุงแล้ว
สบายดีป่าลูก
อ่าสบายดีพร้อมกันเลย
สบาย
อานบอันข้างไว้สิแคบหน่อยจอเนาะ
สบายดีป่าลูก
อุ้ยมีแต่ผู้จบจบงามงามๆหล่อๆเว้ย โอ้ยบ้าบ้าไปเบิ่งพอไก่ล็อกห้องอยู่ อ้าวก็คือเมื่อป้าแม่วะ โอ้ยกระเจเราไปได้เอาไว้บ่ลูก โอ้ยเราล็อกห้องอีหลีแล้วว่าแน่ใดเราสิเมื่อบ้านน้ำมงบ่ แล้วว่าแน่ใด ฮะ แล้วว่าแน่ใดซะมี่
แล้วมาแล้ว
สิเมื่อหาไผ
มาหายา
สินอนยาบ่ สินอนน้ำยาบ่ อ้าวมาแล้วคิดว่าเมื่อบ้านน้ำมงปะแล้วสะดอก
ต้องไปเบิ่งเด้เบิ่ง
เราไปใส่วะเราบอกอยู่ว่าเราไปใส่อะใครออกกันลูก
เราจะไป ยังลองไปเบิ่งได้บ่มันสิเป็นอะไรน่ะนี่แล้วไป
เราเราบอกแซมมี่ว่าเราเมื่อบ้านน้ำมงบอกโอ้สงสัยเรา พอไก่ว่าหยอกแล้วนี่นะให้สุมพลตกใจแม่นว่าออง พอแล้ว เด็กน้อยจุนี่อุ้ย ตกใจหมด อุตส่าห์ว่าจะเอาเครื่องเมื่อ อันเด็กน้อยนะบอกเจ้าว่าว่าว่าเจ้านะเมื่อบ้านนะโมงเฮ้ย มาหาเจ้าบ่เห็น
อุ้ยน้ำบ่ซี่ เอาไปกินน้ำนี่ผม อยากกิน
แต่ซื้อซาลาเปาน่ะเราพันในหนึ่งซ้ำโอ้ยไปจ่ายยังเงินเหลือสองพันกีบ <laughs> พ่อไก่เอาให้สองพัน
อ่ะ
ไม่ใช่เบิ่งเนาะพ่อไก่เอาให้นะ
ไก่เอาใหายสองพัน ไปซื้อขนมกิน้
โอ พ่อไก่เงินหลายแถวให้สองพัน บ่บ่แม่นหมดโตบ่สองพันกีบนะ
ป้า ลุยมันเอาไงนะโช
คอยมาเลยคอยโทรหาเจ้าบ่ได้กินนี่จะปิ้นเน็ตบ่
แต่ก็ซื้อไอ้สี่สองอันนะ
อืม
มันยังนี่
คอยแพทเอาเครื่องขึ้นมาหะนะ ถามเด็กหน่อยเด็กหน่อยว่าจะเมื่อบ้านน้ำมงหรือว่าสั่น
ยังติดคอบ่เฮื
อืม
คิดว่าจะเมื่อบ้านน้ำมงคิดว่าจะเมื่อป้าเสร็จแล้วโหว่าคือสิ
อง นี่นี่นี่
คือสิเมื่อคือสิกล้าเมื่อป้าวะ
ใส่
โอมองมาลูก
อ่ะนี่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 
ฮะ
แล้วแต่แม่แม่เฮืองนะ
ติดคอบ่เฮือง
สามป่าเนาะ
นี่ ตัวสีดำๆ
สีแมงวัน
แม่เจ้าบ่ให้เมื่อดอกลูกเอ้ยป้าวะ
ไปเบิ่งเด็ก
แม่เจ้าก็โทรหาแม่เจ้าคันแม่เจ้าสิให้ซุมเจ้าเมื่อ
เอามาแรงถึงมา
หืม
เออ
บ่ได้มาแล้วมื้ออื่นเช้าพุ่นแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ เด้อเฮ้ยเครื่องนี่เฮ้ย สิมีของไผแน่พี่น้องเอ้ยถาอันนั้นนำกันเด้อ
หน้าอะไร
ว่าคนชนค่อยเห็นเลยปุ๊บ
มันต้องหลอก
บ่ได้ลอก
มันยาวเลยนะแบ่งกายหน้าโคตรเย็น
ไปหักข้างแห้งไปแล้วเอารถเก๋งมาก็ได้บ่จ้ะเฮ้ย
ไม่ได้เนาะ
บ่ได้บ่หรือเอารถจักรมาบ่
โอ้ยองศาจากมองไม่ได้ ไปเสื้อเงี้ยฉันกิน
ไผเอาให้ไผเอาให้โซ่เนี่ยไผเอาให้
ให้เด็ก ไปดิ่นแล้ว
พ่อไก่เอาให้อ๋อ
อ้าวเอาให้กินไม่ใช่
โอ้เฮ้ยซักครบเลยใส่เบิ่งโซ่เนี่ย โซ่อีกได้ ซักครบเลยพี่น้องเอ้ย ซักครบมันสองคนเลยไปใส่มาใส่ก็ง่ายเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
ประกบสองเข็มแล้ว
แม่นค่ะเพิ่นปวดกับบ่ย่านใครแน่ไอ้อ้อไอ้อ้อสิเมื่อบ้านน้ำมงนำบ่
แล้วแต่อองบัดนี้พ่อละสาย
อย่าไปเบิ่ง
อยากไปเบิ่งเฮ้ยสงสงสัยเห็นสามีอัน
อ๋องอยากเลือกได้มา
คิดฮอดไผนี่นะ
มันบ่มีเห็ดหมา
สามีคิดฮอดไผ
เออเมื่อบ้านตะมงเมื่อบ้านตะมงสิถามสื่อผู้อื่นดีกว่า
ยายใจดีบ่ลูก อืม เบ้อเบ้อเบิ่งนอนนอนน้ำยามื้อน่ะเป็นอะไรรู้สึกอะไรคัก <laughs> ฮะ โอ้ กอดยาอยู่บ่แหละบ่เป็นเพื่อนยาเมื่อคืนบ่จัก
บ่อ้วนนอกกลาง
แม่ไม่จะอ้วน
โอ้ ไอ้อ้วนเป็นอะไรนอนน้ำยามื้อน่ะ คักว่านอนน้ำยานะ บ่ลูกไอ้อ้วนสินอนน้ำยาอีกบ่มื้อนี้ไอ้อ้วนนะ บ่ลูก
เอออยู่อ๋องอยู่เพื่อนพอมีที่ปอบใจ
โหไอ้อ้วนมาอ้างว่ามีพี่ปอบพี่น้องเอ้ย
กับแม่
อ่าอ่าอ่าเรา พูดพี่กระซือกับหูจักนี่แหละ
เมื่อไปถามสื่อผู้อื่นดีกว่า
เห็นยังก็ลูกมันเป็นอะไรก็เจ้าคือหูจักไผบอก
บ้านน้องมีที่กระสือ
โอ้ยว่าวไปไผว่าวสุพังแหละ
แม่เขาแบบมันมีแบบ
แม่
แม่
แม่พ่อลูก
อ๋อลองถามพ่อหนู เฮ้ยลองถามพ่อหนูมีอีหลีได้พี่กระซือกับพี่ปอบนะ
อ๋อเนี่ยไล่สื่อละ
สง สงสงสัยจะใส่ยาลูกเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
ไปไปเลย
เอาไว้ฮะ
ไปกระเป๋าเจ้าห้องเจ้า
สิเมื่อบ้านบ่ ให้เมื่อน้ำเยอะ
เจ้าเดี๋ยวผมเมื่อกระยาเลย
อ้าวยังคือบ่ให้เมื่อ
เอา ก็ให้ยังซีไปสะดวกมาสะดวกเนาะ
อุ้ย คักเนาะ สิแว่ทางใดคือว่าบ่ให้เมื่อนำ
ไปหาแม่หันแม่นี่ก็ใครเนาะ
เอาบัดเครื่องเดี๋ยวข่อยจะเอามาให้มันก็สิยากแล้วบัดนี้
ฮะ
อย่าบ่นลูกอย่าบ่น เครื่องเดี๋ยวสจะเอามาให้มันก็ยากแต่ว่า อุ้ยครบหน้าครบตาเลย
โอ้ยยายโอมมานั่งแค่นี้ผักโอมอยู่ โอ้ย
ปุ้ยได้เงินสองพันเนี่ย
ไม่ ไอ้ไอ้คนที่สามสิบกันแตกได้
ลูก
บอกกันบ่มีกันแต่
ไอ้แบงค์อยากได้ยังเกาะอยากได้ ไอโฟน สิบสาม ได้บอกอันพอใกล้ได้อยากได้ ไอโฟน สิบสามนะ
ไปแกได้ชื่อไหน
โอ้ยนี่นี่เก็บเงินมือสองพันกีบนี่ก็ได้เลย
อืม ได้อยู่บ่แหละอืม
มาอยู่วะ
ไอ้จะไปซื้อก่อใหม่บ่
โดย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ๋องป้าสิถามนี่อันพอเติ้นกับพอไก่ไผเฒ่าลูก
เบาไก่เบาไก่
อ้าว
เอ้าหนาเราไม่ชิว
ก็เปิดเขา
เอามีสิวบ่ได้เฒ่าได้มีสิวน่ะเออ
ไปหาหาน้องหน่อย
ไอ้อ๋องฮะ พ่อยัง พ่อ
พ่อต้นเขา
โอ้พ่อเติ้นเฒ่าฟังเอาเด้อแม่เมืองเด้อน้องอ๋องว่าพ่อเติ้นเฒ่า
เราจะไม่หนวด
อ่ะอายุน่ะสำคัญพี่น้องนะ
แม่นอายุส่ำกัน
อายุไก่กับเอ่อฟอเติ้ลเพิ่นนี่
แม่นล่ะ
คนได้หลายแท้
ลาลือปา
บอกว่าบ่เติ้นเราก็นุ่มคือกันเราก็บ่เฒ่าดอก
ต้องตกลงไปก่อน
แต่เราคนเห็ดเวียกหลาย
โอ้โห
เห็ดเวียกหนักนะว่าไงนะ
แม่น อืม
คือเราอยู่โฮงซีพี่น้องนะ เราเห็ดอยู่โฮงซีเราแบกกระสอบเข่าแต่ละมือนะ
โอ้เราก็บ่นักปานนั้นเราบ่ได้เรา เราละนั่งอยู่ให้กรรมกรเฮ็ด
เกณฑ์หนาวแล้ว
เอาให้อองซะเฮ้ยโทรศัพท์นะเฮ้ย
เอาอะ
ไม่ใช่ไฟไฟไฟ
เฮ้ยเอาให้อองซะมันอยากได้นะอยากได้อยู่บ่แหละ
ไฟเราอยู่ข้างล่าง
อยากได้อยู่บ่แหละ
เขาอยากได้
แม่อยากได้
อะไรแบบว่า
โอ้ให้ไอ้แบงค์ซะค่ะ
อ้วน
ว้าวแบ่งคืน
อ้วนได้อ้วน
สแกนหนาแล้วถ้าจะ
โอ้ สกันหน่ายเลย
อ่าฮะเจ๊ค่ะมาพูดกันเลย
ไปเบิ่งแม่อ้ายบอก
อ่าจะสแกนเอา
อันนี้ได้ค่ะสิเมื่อบ้านนาโมงนำ โอ้บอกแม่เด้อค่ะสิเมื่อนะ
เนี่ยกว่าหกสิบ
โคตร คอยยังเจ้า
อีแม่
ฮะ
อยากให้อ้องกระโปรงมือ
ถามแม่แล้วที่โทรหาแม่เมืองแม่เมืองใส่เมื่ออยู่บ่แหละ
เขาหาแล้วเขา
แม่เมืองสิเมื่อบ้านนาโมงแล้วใส่เมื่ออยู่บ่
แต่โอ้แม่เราบ่นเบิ่งนี่แล้วคือบ่อยากให้
บ่ จะไปส่ง
ฮะ
ตัว
ตัวยังลูกโอ้ยโอ้
อ่ะโอ้กดนะ
ฮะ
โอ้ไม่ตัว
อาเทียนเทียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
มึงของเรื่องนี้งามๆเนาะ
ฮะ
ของเรื่องนี้งามๆ
งามเลยปากคนงามเว้ยกล้องก็งาม โทรหาแม่ได้ไหมเขาสิเมื่อบ้านนาโมงนำน่ะ
โทรหาได้โทรหาบ่ได้
มึงมีเบอร์ลาว
โอ้ย แม่แม่เมืองบ่ให้เมื่อเด้โอ้รักไปปุ้ย
ให้เมื่อบ่หลักเมื่อหลักเมื่อ
อิหยังก็รักเมื่อ
มีแต่โอมเนี่ยเขาว่าแม่คือสิบ่ให้เมื่อเนาะโอ้
เออเดี๋ยวแม่สิให้แม่ว่าสิเมื่อหยังสู้สองคนนี่มีแต่พวกขี้ดื้อนี่แม่เมืองเว้านั่นนี่ได้แม่เมืองสิบ่ให้เมื่อน่ะ
เราจะแจกเงินไปสิ
ฮะโทรหาแม่เมืองนี่แม่เขาสิเมื่อน่ะ
บอก
เออ
อืมแม่
เอ้าสิบ่ให้
อ่ะ
ลงเผาหาน้ำเอื้อยเด้อลูก
พี่เรียกว่า
ตัวสิเมื่อน้ำ
จะมีของวัวใจเลยสิ
ไม่อยาก
ฮะ
ไม่อยากให้สมีไปนำ
อืม
เอาสมีไปนำ
จะมีกันสิ
โอ้ยอ่ะ
ฮะฮะ
อยู่ เจ้าไงเจ้าอยู่นะมึง
อ้าวอยากเมื่อวะสะ
อยากเมื่อบ่
เจ้ามีมือน้ำ
สมีอยากเมื่ออยากให้สมีเมื่อนำ
ไม่อยากให้ไอ้เบื่อน้ำ
อืม อ้ายเนี่ยเราเมื่ออยู่แล้วอ้ายนะอ่าลินนั่นลินนั่นให้ป้าเบิ่งเนาะลินสเก็ตบอร์ดให้ป้าเฮืองเบิ่งเนาะลินเป็นอยู่
เอ้ยเอ้ยแม่แม่เลยขี่ขี่รถไปเลยบอก
เลย
น่ะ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 ลินก็บ่เป็นซ้ำ
เล่นเป็น
เนาะ
ไม่อยากเมื
บ่อยากเมื่อ
อ เออผมไม่อยากไป
<laughs> บ่อยากเมื่อ
ผมไม่อยากไปนะอยู่น้ำมา
เอออยาก
เดี๋ยว
อยากเมื่อหาย่าบ่คิดฮอดย่าเลย
พระเจ้ายังเมื่อเขาอยู่ที่เจ้า
อ้าว
เนาะ
อีหยังเจ้าแฮวเมื่อเฮาสิผิดเจ้าเพิ่นว่า
พระเจ้าให้เขาไปน้ำไปเผางานน้ำเพื่อเขาชีวิตเจ้า
อ้าวเป็นหยังอยากเมื่อหาย่า
ไม่อยาก
โดย เออเออขี่ขี่โอ้เก่งอีหลี
แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว
เออเห็นเนาะ
เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่เฮาเลิกกันได้แต่คนมันฮักที่หัวใจเลย
ความหักมันก็จะมีสองคนเท่านั้นถ้าเขาสิหากันฉันยอมบ่ได้
เราสิให้เฮ็ดจังได้ขาจ้ามันหัก
หนัก
ห้องได้ไหม
แต่ดอกมันหัก
แย่คง พอแล้วบัด
สินข้อสามเคยท่องอยู่บ่
เธอไอ้ยัง
ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก
แต่ กะยานขอแค่ฉันได้ฮัก
บ่แค่อีหยัง
บ่แค่อย่างทางนั้นเจ้าของ
ทาง อ่าเห็นนกขี่สกอตแบบบอร์ดบ่โอ้แพงอ่าเห็ดไว้ไว้เห็ดไว้ไว้เห็ดไว้สิถ่ายเอาตายตาย
ถ้าฉันเลิกก็บอก
ฉันบอกว่าที่หมูลาวว่าอย่าให้
แม่ นะไม่อยาก
จะคือหายอย่างเมื่อกี้
เดี๋ยวเมื่อหาย่าสินอนน้ำยาว่ามื้อแรงนะ
เอาเลยจะคือหายค่ะ
อยากนอนนะเนี่ย
ที่แม่ว่าเบอร์
โอ้อยากไปอยู่น้ำเบื่อสร้างเอื้อย
แม่เจ้าว่าว่าเจ้าว่าบ่
เอาสร้างแล้วเห็นหยังเราเป็นเศษหยังให้เจ้าบ่เห็นเอา
บอกว่าผมมากแล้ว ໝາກຂາຍ
เป็นหยังเลยคือบ่เอาสิเอาเงินไว้ซื้อขนมดอกเป็นหยังแต่ผู้แอบพี่น้องเอ้ยเอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสบายดี ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อกราบสบายดี